รู้ทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นบอลนอกหรือบอลไทย ข่าวบอลฟังสบายสไตล์แม่บ้านบ้าบอล สวัสดีค่ะ พบกับแม่บ้านบ้าบอลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงทีมที่เป็นตัวเต็งเลยนะคะเพิ่งคว้านักเตะใหม่รายที่ 3 มาเรียบร้อยค่ะ อย่างสิงโตคำรามนะคะ ตอนนี้นะคะเชลซีทุ่มเงิน 55 ล้านปอนด์ค่ะ ปิดดีลแข้งใหม่รายที่ 3 ให้ทูเคิลในซัมเมอร์นี้เรียบร้อยค่ะ แน่นอนค่ะ เชลซีนะคะมีการตกลงสัญญามูลค่า 55 ล้านปอนด์กับทางเซบียาในตัวของจุนคุนเดเรียบร้อยนะคะโดยหลังจากที่ทัพสิงโตคำรามนะคะ ได้ตัวคาลิดูคูริบาลีนะคะ มาร่วมทีมในมูลค่า 40 ล้านยูโรเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โทมัสทูเคิลค่ะก็รีบกระตือรือร้นเลยค่ะ อยากได้กองหลังอีกสักหนึ่งคนเพื่อมาเสริมแก่งให้กับทีมค่ะ โดยคุณเดนะคะก็เป็นที่ต้องการของเชลซีตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วนะคะ แต่พวกเขาก็ตัดสินใจถอนตัวในช่วงท้ายค่ะ เพราะว่าเซบียาโก่งค่าตัวราคาค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะเชลซีได้ตกลงจ่ายเงินจำนวน 51 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 4 ล้านปอนด์เพื่อที่ต้องการให้คุณเดะมายังสแตมฟอร์ดบริดจ์ค่ะ โดยแน่นอนค่ะ ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสมีกำหนดการเข้ารับการตรวจร่างกายภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งบาร์เซโลนาเองก็มีความสนใจในการที่อยากจะเซ็นสัญญากับคุณเดะเหมือนกันนะคะ แต่สโมสรในสเปนยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเซบียาและในที่สุดค่ะ สิงห์บลูนะคะ ก็คว้ามาได้สำเร็จค่ะ ไม่มีใครทันทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ โดยคุณเดนะคะจะกลายเป็นนักเตะที่สำคัญใหม่รายที่ 3 ค่ะ ซึ่งเป็นนักเตะใหม่ของเชลซีเลยนะคะ ต่อจากคูลิบาลี ลาฮิมสเตอร์ลิง โดยที่เขามีผู้จัดการทีมชาวเยอรมันอย่างทอดโบลี่นะคะ แม่ทัพของสิงโตคำรามค่ะ และเขาก็ได้เอ่ยกล่าวคำแถลงข่าวเมื่อวานที่ผ่านมานะคะว่าเขาต้องการที่จะให้บอร์ดบริหารของทางเชลซีค่ะ เสริมความแกร่งให้กับทีมเพื่อให้แน่ใจว่าเขาเนี่ยจะไม่แพ้ลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้เป็นเกมที่ดุเดือดมากเลยนะคะ หลังจากนี้เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าจะมีนักเตะใหม่รายที่ 4 หรือไม่ หรือทอดโบรี่นะคะ จะวางแผนอย่างไรต่อ และก็เราก็จะมาดูทูเคิลอีกค่ะว่าเขาจะวางแนวทางเป็นแบบไหน ถ้ามีการอัปเดตหรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จะรีบอัปเดตในทันทีค่ะ